สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ การที่เราพูดบั่นทอนจิตใจกับคนที่เข้าไปให้การช่วยเหลือเราเนี่ย มันทำให้คนที่เขามีจิตอาสาด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆ หรือคนที่เขาเข้าไปกู้ภัยเนี่ย แม้แต่ทหารหาญที่เขามีหน้าที่ อย่าลืมว่าต่อให้เขามีหน้าที่เขาก็คือคนคนหนึ่งอะ คนคนหนึ่งพอเจอถ้อยคำหรือการกระทำที่มันบั่นทอนจิตใจ ที่เขาอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเป็นจิตอาสาด้วยความสมัครใจเนี่ย การกระทำที่เป็นภัยต่อเขา หรือคำพูดที่บั่นทอนจิตใจของเขาเนี่ย มันจะทำให้คนที่อยากจะเป็นจิตอาสาเนี่ย ล้มเลิกความคิดที่อยากจะเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะทำไปก็เสี่ยงอันตรายกับตัวเอง ทำไปคนอื่นก็ไม่เห็นค่า มายเลิฟเจขอนะคะ คนที่เป็นจิตอาสา อย่าท้อนะคะ หากอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงของเรา เราถอยออกมา แต่อย่าหมดกำลังใจ อย่าท้อที่จะเป็นจิตอาสาด้วยความเต็มใจ พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ย สังคมเรามันจะน่าอยู่ หากเรามีจิตอาสาที่พร้อมจะช่วยผู้อื่นด้วยความสมัครใจ ถ้าวันใดที่ประเทศไทยเราเนี่ย ไม่มีจิตอาสาที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยกำลังกายกำลังใจนะคะ จิตใจที่ดีของเขาเนี่ย รู้ไหมประเทศไทยจะเป็นยังไง มันจะเหมือนต่างประเทศ จี้ปล้นกันกลางถนนไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจ เพราะไม่ใช่เรื่องของเรา มันเรื่องของเขา นี่แหละมันจะเป็นแบบนั้น คนไทยพร้อมจะให้ประเทศตัวเองเป็นแบบนั้นไหม คนไทยไปถามใจตัวเองแล้วกัน เมื่อเรายังมีจิตอาสาที่เขาพร้อมจะทำหน้าที่เพื่อช่วยเหลือบ้านเมืองของเราเนี่ย ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย ควรรักษาไว้ ควรให้กำลังใจ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ภาคเอกชน ภาครัฐ หรือทหารหาญ ควรจะให้กำลังใจเขาเหล่านั้น เพื่อทำหน้าที่ให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อช่วยเหลือคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ต่อให้ในพื้นที่มันจะมีคนที่ ไม่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะคิดว่าตัวเองมีพร้อมแล้ว มีครบแล้ว ไม่อยากได้ความช่วยเหลือ คุณอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในพื้นที่ คุณยังมีคนที่เขาต้องการความช่วยเหลืออีกมากมาย ที่เขาร้องระงมกันนะทั้งคนแก่คนเฒ่าคนติดเตียงเด็กนะคะ พ่อแม่หรือคนท้องที่เขาต้องการความช่วยเหลือยังมีอีกเยอะ ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวที่คุณบอกคุณมีพร้อมมีกินแล้ว มีอาหารการกินครบไม่ต้องมา ไม่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย คุณนึกถึงคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เขาจน เขาไม่พร้อม เขาเป็นผู้ป่วย เขาเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือน่ะ คุณต้องคิดถึงเขาเหล่านั้นด้วย อย่าทำลายจิตใจ ทำร้ายจิตใจ หรือทำความที่เป็นอันตราย เสี่ยงต่อชีวิตของเขา ต่อให้คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่โดยตัวเขาโดยตรง แต่เสียงที่เกิดขึ้นจากการยิงปืนไล่หลังเขาเนี่ย มันทำให้เขาหวาดกลัว วันดีคืนดีหากเขาโดนขึ้นมาเนี่ย จิตอาสาต่างๆ เขาจะไม่กล้าลงไปช่วยพื้นที่เหล่านั้นเลย มันจะไปเข้าทางของกลุ่มบางจำพวกที่อยากจะแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่า คือสร้างสถานการณ์ไม่ให้คนเข้าไปในพื้นที่ ไม่ให้คนที่อยู่จังหวัดอื่น ภาคอื่น ลงไปในพื้นที่ของตัวเอง เพราะเกิดการกลัว กลัวว่าไปแล้วจะเป็นอันตราย เจ้าหน้าที่รัฐ ต้องคิดให้ทัน ต้องรู้ถึงสิ่งที่คนบางกลุ่มหวังผลด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ไม่มีใครกล้าเข้าพื้นที่ตรงนั้นเลยเนี่ย มันจะไปเข้าแผนของคนที่ปลุกปั่น หรืออยากจะทำสิ่งนั้น หรือไปเข้าไอ้พรรคเน่าๆที่หนุนคนเหล่านั้นอยู่อะที่บอกว่าหนุนเพราะอะไร มันมีภาพมีคลิปมีการพูดจาให้เห็นบนโลกโซเชียลเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เราไม่ได้ให้ร้ายใครนะ เราพูดตามข่าวที่เราเห็นนะบอกออกมาพูดกันชัดเจนเนี่ย กฎหมายบ้านเมืองทำอะไรอยู่ ในเมื่อกฎหมายบ้านเมืองบอกชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้ เมื่อมีคนพูดหรือคนกระทำสิ่งนั้น กฎหมายต้องชัดเจน ผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องชัดเจน ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ฝากนะ พี่น้องชาวไทยทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหน เชื้อชาติไหนศาสนาอะไรคือคุณคือคนไทย คุณควรรักษา จิตอาสาที่เขาพร้อมจะลงพื้นที่ช่วยคนทุกคน ทหารหาญกล้าที่พร้อมจะปกป้อง พี่น้องคนไทยอธิปไตยของเราเนี่ย ควรให้กำลังใจ อย่าบั่นทอนให้เขาหมดกำลังใจที่จะทำหน้าที่อีกเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ